เมื่อมีผู้บริจาคเลือดก็ไม่ใช่ว่าแพทย์จะนำเลือดไปใช้ได้ทันทีนะครับ จะต้องตรวจสอบว่ามีเชื้อโรคที่ติดต่อได้ทางเลือดอย่างเอดส์หรือไวรัสตับอักเสบบีหรือไม่ ขณะเดียวกันต้องตรวจหมู่โลหิตชนิดต่างๆ ตรวจคัดกรองแอนติบอดีต่อเม็ดเลือดแดงก่อนที่จะนำไปเก็บรักษาไว้ เมื่อมีผู้บาดเจ็บหรือป่วยหนักและต้องการเลือด เจ้าหน้าที่ก็จะต้องตรวจสอบหมู่โลหิตของผู้ป่วย และให้เลือดของผู้บริจาคที่มีหมู่โลหิตที่ตรงกันรวมทั้งจะต้องตรวจสอบว่าเลือดของผู้บริจาคเข้ากันได้กับผู้ป่วยนะครับ โดยที่ไม่มีสารที่ต่อต้านและทำลายเม็ดเลือดแดงของกันและกัน จากเดิมนะครับ การตรวจเลือดใช้วิธีหลอดทดลองมีหลายขั้นตอนด้วยกัน ใช้อุปกรณ์และก็เวลามาก และที่สำคัญต้องอาศัยผู้ที่มีความชำนาญมากๆ แต่ผลการทดสอบที่ได้อาจเกิดการผิดพลาดจากการเขย่าผลอ่าน จึงมีการใช้ชุดทดสอบเลือดที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศแต่ชุดทดสอบมีราคาแพงมากนะครับ ทำให้หลายหน่วยงานไม่สามารถซื้อมาใช้งานได้อย่างทั่วถึง และนี่ก็คือชุดทดสอบ Microtube Gel Test งานวิจัยชิ้นใหม่ที่พัฒนาขึ้นด้วยฝีมือนักวิจัยจากคลังเลือดกลาง คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยมีศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือ BIOTEC สนับสนุนทุนวิจัยครับ ชุดทดสอบมี 3 ประเภทใหญ่ตามลักษณะการใช้งานนะครับชุดแรกก็คือชุดทดสอบเจลใช้ตรวจหมู่เลือด ซึ่งชุดทดสอบนี้มีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องตรวจหมู่เลือดทั้งผู้บริจาคและผู้ป่วย ชุดที่ 2 ก็จะเป็นชุดทดสอบเจลใช้ทดสอบก่อนการให้เลือดนะครับ เพื่อดูว่าผู้ป่วยมีสารต่อต้านเม็ดเลือดแดงของผู้บริจาคเลือดหรือไม่ โดยชุดทดสอบชุดนี้ให้ผลทดสอบได้ดีในอุณหภูมิห้อง ส่วนชุดที่ 3 ก็เป็นการตรวจสอบว่าในผู้ป่วยมีสารต่อต้านเม็ดเลือดแดงของผู้บริจาคหรือไม่โดยทำการทดสอบที่อุณหภูมิ 37 องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิปกติของร่างกายมนุษย์นะครับ หากผลการทดสอบพบว่าไม่มีปฏิกิริยาต่อต้านกัน ก็สามารถนำเลือดผู้บริจาคไปใช้กับผู้ป่วยได้เลยครับ
ใช้งานง่าย แล้วก็สะดวก แล้วก็เร็วค่ะ แล้วก็เราก็ออกแบบออกมาลักษณะของแถบชุดทดสอบนะคะ ซึ่งประกอบได้ออกมาเป็นลักษณะของเพลทสามารถทำงานพร้อมๆกันได้ทีละ 96 การทดสอบค่ะ สามารถรองรับปริมาณงานมากๆของเราได้
ที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเก็บผลการทดสอบไว้ได้นานหลายวัน เจ้าหน้าที่สามารถอ่านผลซ้ำได้อีกหลายๆ ครั้งด้วยล่ะครับ โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น ได้นำชุดทดสอบเลือด Microtube Gel Test มาใช้งานนานกว่า 5 ปีแล้วนะครับ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ในเร็วๆนี้ โรงพยาบาลและห้องปฏิบัติการต่างๆ ก็สามารถหาซื้อมาใช้งานได้แล้วครับ ด้วยราคาที่ย่อมเยาแต่มาตรฐานทัดเทียมกับต่างประเทศครับ งานวิจัยไทยเพื่อคนไทยและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของชาวไทยทุกๆคน